เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application นะครับ และกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับนะฮะชื่นชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังจะกดนะฮะอย่าลังเลฮะกดแล้วเฮงกดแล้วรวยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ โอเคครับมาเลยครับ วันนี้นะครับ ท่านใดที่เฝ้ารอนะครับ รถยนต์ ซี อาร์ วี Gen สอง นะครับ รถ เอส ยู วี เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเราเลยนะครับนะฮะรถยนต์คันนี้นะครับเป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด นะครับนะฮะสีเทาไทเทเนียมหรือเทาเมทัลลิกครับ สีนี้โดยส่วนตัวผมชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะมันดูแลง่ายนะครับ ใช้แล้วใช้ได้นานนะครับ ดูแล้วไม่เบื่อครับ สีที่สียอดนิยมของผมเลยนะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ Carryboy ทั้งคันเลยนะฮะรอบคันเลยนะครับ ชุดแต่ง Carryboy นะครับนะฮะดูแบบชัดๆได้เลยนะฮะสปอยเลอร์กาบข้างกันชนหน้า Carryboy ยกชุดมาเลยนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถบ้านนะครับ ใช้งานอยู่ในจังหวัดอุดรเราเองนะฮะแต่ก่อนหน้านี้รถคันนี้ซื้อที่จังหวัดนครปฐมครับ เลยเป็นป้ายเดิมติดมายังไม่ได้ย้ายนะฮะรถบ้านอุดรเราแท้ๆครับ รับประกันครับ สภาพสวยกริบนะฮะไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนรับคืนนะฮะล้อแม็กโครเมียมนะครับ มาด้วยเลยครับนะฮะบันไดข้างนะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดโครเมียมยางมิชลินปี สองพันสิบแปด นะฮะยางใหม่ๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยดอกเต็มเลยครับนะฮะสวยงามมากนะครับรถคันนี้ได้ชุดแต่งพร้อมเลยนะฮะชนกันแบบชัดๆหลายๆมุมครับผมนะฮะสวยงามมากครับ รับรองเลยครับใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ สภาพภายในนะครับ จัดว่าสวยอยู่เลยนะครับสำหรับรถปีนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ พวงมาลัยมีถลอกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมปลอกหุ้มสวยๆให้หนึ่งอันนะฮะ เลขไมล์นะครับ อันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นเลยนะครับผม นะฮะ สวยมากนะครับ รถสภาพเดิมๆครับ ดูได้เลยครับสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในจัดว่าสวยเลยครับนะฮะสภาพแบบนี้นะครับ สำหรับรถยนต์อายุนี้นะฮะ เกียร์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ชมแบบชัดๆได้เลยครับรถไม่โทรมเลยนะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ แผงประตูสวยสดใสมากนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์แบ็กสองลูกครับแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส นะครับตัวท็อปห้าแปดแปดจะเป็นเบาะหนังทั้งทั้งตัวเลยนะครับ นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมนะฮะเครื่อง i-VTEC สองพัน ซีซี นะฮะ เบาะสวยกริบเลยนะครับ งดงามมากเลยนะฮะ รถใช้ดูแลรักษามาดีมากครับ เบาะหนังแท้สวยงามจริงๆเลยครับนะฮะ เบาะหลังนี่จัดว่าสวยมากๆนะฮะ เดิมๆครับผม สะอาดสะอ้านนะครับ ไปชมห้องท้ายกับห้องเครื่องต่อเลยนะครับ ฝาท้ายของ ซี อาร์ วี รุ่นนี้มีเอกลักษณ์มากนะครับยางอะไหล่จะอยู่ด้านนอกนะครับ รับประกันความเดิมนะฮะ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามีชนรับคืนนะครับ ทุกขอบทุกสันทุกซอกทุกมุมเดิมๆนะครับ ชมกันแบบชัดๆได้เลยนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สวยงามมากครับนะฮะ สวยมากครับ พรมปูพื้นอะไรเรียบร้อยครับนะฮะ ประตูฝาท้าย สวยเดิมไม่มีชนนะครับรับประกันสภาพครับ ภาษีปีหกสี่แล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับ i-VTEC สองพัน ซีซี นะครับ เครื่องเดินนิ่งปกตินะครับ รอบไม่มีสวิงเลยนะครับ เดินนิ่งไม่มีกระพือไม่มีสวิงนะฮะ รอบเดินเบาปกติทุกอย่างนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบๆเลยนะฮะ คานเดิมซ้ายขวาเดิมหมดเลยฮะ นะฮะ ชมได้เลยนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะนะฮะทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ สวยงามน่าใช้ครับ รถอเนกประสงค์นะครับผมนะฮะ ยังยอดนิยมอยู่ตลอดกาลจริงๆเลยนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้ ผมขายมานับไม่ถ้วนแล้วนะรถรุ่นนี้เป็นรถที่ผมนิยมนำมาใช้เริ่มจากการนำมาใช้นะฮะ และพอชื่นชอบ ในรูปแบบของเขานะฮะ ก็เอามาขายครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับ รถคันนี้ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมจากคันอื่นก็คือชุดแต่งนะฮะ ชุดแต่งแคลรี่บอยรอบคันเลยนะฮะ สวยงามมากน่าใช้แล้วก็แม็กโครเมียมนะฮะยางมิชลินสภาพใหม่ๆนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับผม นะฮะ รถเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ รถสมบูรณ์พร้อมใช้ ไม่ต้องซ่อมนะครับคันนี้ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ มีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โทรมาคุยกันครับ บางท่านไลน์มาคอมเมนต์มา ผมตอบช้าบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยนะฮะ เนื่องจากมันเยอะจริงๆฮะ สนใจจริงโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แปด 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 มีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า Channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม